สวัสดีครับทุกคนอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อนะครับโมเมนต์ Day 1 ยังไม่จบขึ้น Day 2 มาแล้ว มารอดูวันที่ 2 กันแต่ที่ชัวร์ๆแม่จีนเหมือนอัดอั้นมานานมากๆเลยกับครั้งนี้ที่ได้เจอลิซ่าลูกสาวเสี่ยวซ่าของเขานะครับโอ้โหเสิร์ฟโมเมนต์กันฉ่ำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ออกมาชื่นชมความน่ารักความแสนดี ความ full energy ของลิซ่าแต่สิ่งหนึ่งที่แม่จีนนั้นเขาบอกว่าลิซ่าเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนั่นก็คือ energy ของน้องลิซ่าไม่เคยอยู่นิ่งเลยบน stage บนเวที ถึงแม้ว่า part นั้นลิซ่าจะไม่ได้ร้อง แต่น้องก็จะ entertain คนดู entertain แฟนคลับ บางทีก็เต้นกับพี่แดนเซอร์ enjoy อยู่อย่างนั้น ถึงแม้ว่ากล้องจะไม่จับน้องก็เถอะลิซ่าก็ยังจะเต้นต่อไป จะได้เห็นมากมายหลายมุมจาก fancam ที่ได้ถ่ายออกมานะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าบางโมเมนต์นั้นลิซ่าอยู่หลังพี่ๆเขาด้วยซ้ำแต่น้องก็ยังเต้นก็ยัง hype คนดู ให้ feel เหมือนกับว่าตัวเองนั้นกำลังถูกกล้อง 360 องศาจ้องอยู่ ถ้าหยุดปุ๊บ Energy มันจะ drop มันจะหาย มันจะส่ง Energy ให้กับคนดูไปไม่ถึง ลิซ่าไม่เคยหยุดเลยจริงๆ เว้นซะจากว่าเป็นช่วง speech เท่านั้นเลยนะครับ เราจะได้เห็นลิซ่ายืนอยู่นิ่งๆ นอกจากนั้นถ้าหากดนตรีขึ้นปุ๊บ เราก็จะเห็นลิซ่าเต้นขยับขยายขยายร่างกาย คือแบบน้องอยู่ไม่นิ่งจริงๆ จนคนนั้นออกมาชื่นชมว่าเนี่ย ถ้าไปดูคอนเสิร์ตนะ และถ้าได้เห็น performance เห็น stage ของลิซ่า มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรานั้นได้ energy ของคนหนุ่มสาวกลับมาเสมอเลยลิซ่าส่ง energy ของตัวเองให้กับแฟนคลับ ให้กับคนดูได้อย่างเต็มเปี่ยมจริงๆ คนดูแฟนคลับจะอยู่ไกลแค่ไหนลิซ่าก็ยังส่ง energy ไปถึง นี่คือสิ่งที่ทุกๆคอนทุกๆ งานทุกๆ อีเวนต์นั้นจะได้รับคำชมแบบนี้ออกมาเสมอเลยนะครับลิซ่าไม่เคยทำให้ energy ของตัวเอง drop ลงไปเลย หรือแม้แต่ energy ของ member ข้างๆ น้องก็จะคอย cheer up คอยส่ง energy ของตัวเอง เพื่อให้ทุกคนนั้นมีความสุขสนุกด้วยกันตลอดระยะเวลาการขึ้นโชว์ ก็ไม่แปลกเลยจริงๆ ถ้าหากว่าโชว์ของลิซ่านั้นทุกคนจะออกมาชื่นชมว่าเนี่ย ดูแล้วมันอินตามนะ ดูแล้วมันฮึกเหิม ยิ่งวันนี้นะครับ Thunder Lifestyle บวกกับ Rockstar มีแต่เพลงหนักๆ เพลงจัดเต็มทั้งนั้นลิซ่าก็ใส่มันให้สุด มาพร้อมกับชุด custom จาก I Wanna Bangkok ที่เอารองเท้าไนกี้เอามาทำเป็นชุดให้ลิซ่าอีกที คือวันนี้ hype เต็มที่เต็มพลังวันแรกยังได้ขนาดนี้ มารอดูวันที่ 2 เลยลิซ่าจะมาเสิร์ฟด้วยลุคแบบไหน แต่ที่ชัวร์ๆวันแรกลิซ่าได้รับเสียงชมจากคนที่ไปดูคอนเสิร์ตนะครับจากแม่จีน เยอะแบบสนั่นเลยไม่มีการออกมาพูดติติงว่าลิซ่าอ่อมอะไรใดๆ เพราะว่าน้องนั้นเสิร์ฟจนไม่รู้จะเสิร์ฟยังไง ยังไงก็มารอดูวันที่ 2 กันนะครับ ว่าลิซ่าจะเสิร์ฟยิ่งกว่าวันแรกไหม เราเชื่อว่าชุดวันที่ 2 มันจะต้องจึ้งกว่า ถึงแม้ว่าชุดวันแรกมันจึ้งอยู่แล้ว วันที่ 2 มันต้องไต่ step ขึ้นไป เพื่อให้คนดูนั้น ตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจอย่างที่ลิซ่าเคยทำเอาไว้ทุกๆคอนเสิร์ตที่ผ่านมา